Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมเล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ วันนี้เป็นคิวของเจ้า มอเตอร์เครื่องล้างนะฮะคุณพี่ ส่งมาจาก ส่งมาจากไหนเอ่ยปราจีนบุรีฮะ ตัวนี้ แกถอด มาให้เรียบร้อยแล้วฮะส่งมาเฉพาะตัวมอเตอร์ เห็นว่า มีอาการ น่าจะมอเตอร์ไหม้นะ เห็นว่าจะใช้ไปแล้วควันมันขึ้น นะฮะมีไฟแลบออกที่แปรงถ่านเยอะ แกว่าอย่างนั้นฮะแต่ว่าปัจจุบันเครื่องก็ยังก็ยัง เปิดติดอยู่ นะฮะแต่ว่ามีประกายไฟแล้วก็มีควันขึ้น เดี๋ยวยังไงเราลองมามาเช็คดูเนาะว่าอาการเสียเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ก็หลักๆก็ มีไม่เยอะฮะ อาการเสียก็ เกิดได้ สองสาม สาเหตุฮะ อย่างเช่นว่า ลูกปืนแตกเลี้ยงศูนย์อย่างเงี้ยฮะทำให้ตัวโรเตอร์สเตเตอร์เบียดกัน ก็ทำให้เกิดประกายไฟได้ หรือตัว ขดลวดสเตเตอร์ไหม้หรือช็อตกาวนะฮะก็ทำให้เกิดประกายไฟได้เช่นกัน หรือตัวขดลวดโรเตอร์เอง นะฮะมีการช็อตรอบช็อตกาวก็ทำให้เกิดประกายไฟได้เช่นกัน ดังนั้นปัญหาตัวนี้ก็อยู่ที่มอเตอร์ฮะ เดี๋ยวเราลอง ถอดแล้วก็ลองเช็คอาการดู นะฮะจะได้ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่า ตกลงแล้วมันเป็นส่วนไหนของตัวมอเตอร์ฮะที่มีปัญหา ติดตามชมครับ รู้สึกจะเป็นมอเตอร์เครื่องล้างยี่ห้อ HIPPO นะฮะ เห็นคุณพี่ส่ง ตัวรูปมาให้ดูอยู่ฮะ ถอดฐานแล้วกันฮะจะได้ถอดตัวมอเตอร์ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราแกะ ฝาครอบ แปรงถ่านตัวนี้ออกเนาะจะได้เห็นแปรงถ่าน โอเค นะฮะดูด้านในเนาะก็จะเห็นว่าตัวโรเตอร์เนี่ย จะมีอาการค่อนข้างดำฮะ เบื้องต้นก็ลองสังเกตดูเนาะว่าตัวโรเตอร์เนี่ยมัน มันมีอาการแตกไหม อ่า นะตรงนี้ก็มีรอยลักษณะเป็นขูดๆนะ เหมือนจะไม่ค่อยเรียบนะ ลักษณะที่ตัว ถ้าตรงหัวคอมเนี่ยครับมันหัวคอมมิว มันมีอาการที่มันไม่เรียบนะแสดงว่ามันเกิดประกายไฟเนาะ นะฮะมันมีลักษณะเป็น เป็นขีดเป็นเส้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 นนะฮะมันกินแปรงถ่านไม่เรียบฮะ แต่เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นเนาะ เราดูตัวแปรงถ่านก่อน เพราะว่า บางครั้งบางทีเนี่ย ถ้าแปรงถ่านมันหมดหรือว่า ไอตัวสปริงมันเริ่มล้างละแล้วก็ทำให้ตัวแปรงถ่านเนี่ยมันไม่ถึงหัวคอมเนี่ย มันก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเกิดประกายไฟได้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวจะหลงประเด็นฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราถอดแปรงถ่านดู ถ้าแปรงถ่านยังเหลือยาวดีก็ ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วฮะ ก็เป็นเรื่องอื่น ค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องฮะ เดี๋ยวถอดเอาตัว ใบพัดนี้ออกก่อนก็ได้ฮะจะได้ จะได้ง่าย เราสังเกตดูที่แปรงถ่านนะ ก็แสดงว่าแปรงถ่านเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่เนาะเพราะว่าเนี่ยเรากดแล้วมันยังให้ตัวได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ถือว่ายังใช้ได้ฮะเนี่ยลองดูอีกด้านหนึ่งนะ ฮะเหมือนกันฮะแปรงถ่านยังดีฮะ ทีนี้ก็คงเป็นที่ตัวมอเตอร์แล้วล่ะฮะ แล้วก็ลองหมุนดูเนาะว่ามีอาการเยื้องศูนย์ไหมลูกปืนแตกไหม ก็กระชับดีนะ ลูกปืนก็ไม่ได้แตกอะไรฮะ โอเคครับ ก็ <coughs> ผมใช้วิธีถอด น็อตตัวนี้เนาะสองตัวเนี้ยที่ล็อกอยู่กับตัวมอเตอร์เนี่ยออก เพราะว่าน็อตตัวนี้มันค่อนข้างแน่นฮะมันไม่มีตัวจับ เราจับที่หัวคอมนี่ก็ไม่ได้ มันตามฮะมันหมุนตาม ก็เลยเดี๋ยวถอดน็อตตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็ยกออกมา ก็ค่อยยกออกเนาะ ทีนี้เราลองมาสังเกตเนาะ อืมผมไม่แน่ใจว่า ตัว ฟินคอยนี้จะยังจะยังรอดอยู่ไหมนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมีอาการ นะฮะมันมีการอาการเบียด เบียดข้างของตัวโรเตอร์ฮะเนี่ย จะเห็นที่ตัวสเตเตอร์เนี่ยมีรอยมีรอยเบียด นะฮะเนี่ย เป็นคราบเต็มไปหมด แล้วก็มีตรงนี้มีเขม่า ไม่น่าไม่แน่ใจว่ามันเกิดความร้อนไหมแล้วทำให้ตัวขดลวดนี้ขาดด้วยไหม เดี๋ยวเราทำการเช็คกันฮะ ว่าขดลวดนี้ยังอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า แต่ถ้ามันมีการอาการสีลักษณะนี้ มันก็น่าจะเกิดจากตัว เดี๋ยวดูลูกปืนเนาะว่ามันมีอาการสึกหรอจนเยื้องศูนย์ไหม อืม แต่ดูตัวนี้ก็ มันเหมือนมีส่วนงอกขึ้นมา เนี่ยฮะ ที่ตัว เนี่ยมันที่ตัวแผ่นแม่เหล็กเนี่ยมันมันมีเหมือนเศษเหล็กอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ขูด ขูดที่ด้านข้างของตัวสเตเตอร์ฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเศษอะไร เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ มันเป็นเศษเหล็ก เหมือนรอย short arc ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่า เนี่ยฮะมันอยู่บริเวณหัวนิดๆอย่างเงี้ยฮะ อืมต้องดูตัวนี้แหละฮะเนี่ยลูกปืนบนเนี่ย มีอาการเยอะน่าจะ น่าจะมีอาการลูกปืนแตกด้านด้วยนะฮะด้านบนเนี่ยเพราะว่า เนี่ยฮะเราเราโยกโยกดูนี่มันให้ตัวได้ แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะเห็นรอย burn ตรงหัวคอมเนี่ยเพราะว่ามันมันเสียดเสียดด้านบนนะฮะแสดงว่า ไอตัวลูกปืนด้านบนเนี่ยต้องต้องคอนแล้วฮะมันถึง มันถึงมีอาการเบียด นะฮะ โรเตอร์มันเบียดบริเวณตรงหัวเนี่ยฮะด้านหัวเนี่ยเนี่ยฮะมีรอยสึกอยู่ โอเคครับเดี๋ยวถอดดูลูกปืน อ่ะคราวนี้เราเราจับถอดได้ละเพราะว่า มันมีที่จับละแล้วจับที่ตัวโรเตอร์นี่ฮะ หาผ้ามาจับสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวดูลูกปืนกัน ก็ไม่แน่นะครับอาจจะแค่ลูกปืนแตกก็ได้ เดี๋ยวต้องเอาตัวทุ่นนี้ไปเช็คดูว่ามีการช็อตไหม เพราะว่าการที่ตัว หัวคอมเนี่ยมันวิ่งไม่ smooth เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดการ การ spark ของหัวคอมได้ฮะระยะฟรีมันไม่เท่ากัน โอเคครับเดี๋ยวเราลอง ลองแกะลูกปืนออกมาดูเนาะนี่ฮะตัวนี้ ลองโยกดูนะ เอาจริงก็ยัง ก็ยังพอได้อยู่นะจริงๆนะ ไม่ได้คอนอะไรมากฮะ แต่ก็คงต้องเปลี่ยนแหละฮะเพราะว่ามัน เบอร์หกศูนย์ เบอร์หกศูนย์แปด แซด นะตัวนี้ เพราะว่าผมว่ามันคอนๆละ อาจจะทำให้เกิดการเยื้องศูนย์ได้ แล้วก็อาจจะต้องเสริมตัว เดี๋ยวต้องดูตัวยางรองนี้ด้วยฮะว่ามัน มันสึกไหมอาจจะต้องเปลี่ยนด้วยฮะให้มันกระชับ แต่เดี๋ยวเราไปเช็คทุ่นกันฮะว่ามันมีการ มีการช็อตไหม ลองดูด้วยด้านกายภาพก่อนนะ ที่ตัวมันก็ ยังไม่เห็นว่ามีรอยขดลวดไหมนะ แต่ว่ามันก็ ก็ตอบยากอยู่ฮะเพราะว่าบางทีมันช็อตด้านในเรามองไม่เห็นฮะ หรือว่าตัวฉนวนเองเนี่ยมันมีการ การแตะโครง นะฮะมันก็จะทำให้เกิดการช็อตรอบ หรือช็อตกาวช็อตลงกราวได้ทำให้ตัว หัวคอมเนี่ยมัน spark โอเคครับเดี๋ยวเราใช้ ไอตัว กาวเลอร์มาเช็คฮะ โอเคครับเพื่อน ผมว่าอาจจะไม่ต้องใช้ตัว growler เช็คแล้วฮะ ปัญหาน่าจะเกิดจากตัวโรเตอร์นี่แหละฮะ เพราะตอนตอนนี้ที่สังเกตเห็นก็คือว่าถ้าเราดูตรง ตรงซี่ commu เนาะ ตรงเนี้ยมันจะมีตัว epoxy resin นะฮะ เคลือบอยู่เนาะ ตรงนี้มันก็จะ smooth สีมันจะปกติเนี่ยฮะ ตามซี่ต่างๆเนี่ย เขาซีลคอ คอ commutator หัวคอมเนี่ยไว้ นะฮะ เนี่ยมันจะเต็มร่องเต็มร่องฮะ พอมาถึงตำแหน่งเนี้ยเนี่ยฮะ ตำแหน่งซี่นี้ มีการช็อตระเบิดออกมา เนาะ เป็นรูอยู่ นั่นแสดงว่ามีการช็อตของหัวคอมเรียบร้อยฮะ ยังไงเสียก็ต้องพันตัว ตัวขดลวดตัวนี้ใหม่ แต่เดี๋ยวลองลองเช็คให้ดูนะฮะว่า หัวคอมแต่ละซี่เนี่ยมันมีช็อตลงกาวหรือว่ามีขาดไหม อาการอย่างนี้น่าจะขาด หรือไม่ก็ช็อต แตะโครงไปแล้วฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ ตั้ง มิเตอร์ไปที่ R คูณหนึ่งก็ได้ฮะ เดี๋ยวลองเช็คเช็คกาวดูก่อนเนาะ มีการลงกาวไหม ตั้ง R คูณ สิบ เค ก็ได้ฮะ ถ้าเช็คกาว มันจะเห็นชัดกว่า แต่ที่ตัว ลวดของ communi ของสเตเตอร์เนี่ยฮะ นะฮะ เป็นลวดอาร์เมเจอร์ตัวนี้ แล้วก็ไล่ตาม ซี่หัวคอม ถ้าหากมีเข็มกระดิกขึ้น นิดนึงก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ตอนนี้ยัง ยังไม่เห็นว่ามีเข็มกระดิกเนาะ ก็อาจจะไม่ได้มีการ ช็อตลงกราวนะ แต่อาจจะเป็นลักษณะขาด พอหัวคอมขาดเนี่ยมันทำให้ตัว ตัวลวดที่มาคล้องหัวคอมขาดเนี่ยมันทำให้ตัว กระแสไฟเนี่ยมันไหลไม่ครบลูปฮะ ก็จะทำให้เกิดการ spark เดี๋ยวเราลอง ทีนี้เราก็ มาทำการ เช็คในหัวคอมแต่ละซี่ดูฮะเนี่ยฮะปกติถ้ามันไม่ขาดมันจะขึ้น เดี๋ยวเราตั้ง R คูณหนึ่งเนาะเพราะปกติความต้านทานจะไม่สูงฮะ จะประมาณหนึ่งโอห์มบ้าง ศูนย์จุดห้า โอห์มแล้วแต่เบอร์ลวดที่เขาใช้พัน อ่าก็ set zero เนาะ โอเคครับลอง ลองไล่ไปแต่ละซี่ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ก่อน นะฮะจะเริ่มที่ตำแหน่งนี้ เพื่อนก็ลองลองเช็คไปเรื่อยๆฮะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปทุก ทุกซี่ของ หัวคอมเนี่ยฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะว่ามันกระดิกไปที่ประมาณเลข เลขสี่เลขห้าเนาะ นะฮะสี่สี่โอห์มห้าโอห์มประมาณนั้นฮะเนี่ยฮะ เลขหนึ่งโอห์มฮะ <coughs> ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งโอห์ม คราวนี้ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันจะต่อต่อถึงกันทุกขดนะฮะ ทุกหัวคอมเนี่ยฮะทุกซี่ซี่หัวคอมเนี่ย นะฮะอย่างเงี้ยก็หนึ่งโอห์มปกติฮะถ้าถ้าขึ้นอย่างนี้ อ่านี่ความต้านทานสูงนิดนึงนะฮะประมาณสามโอห์ม เราไล่ไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยตรงนี้หกโอห์มเห็นไหมฮะ ตรงนี้เริ่มผิดปกติแล้วฮะ อาจจะมีการขาดไปแล้วแต่ว่า มีเขม่ามีอะไรทำให้ตัวเขม่ามันแตกกับขดลวดฮะมันก็ทำให้มีโอห์มอยู่ เนี่ยตรงนี้เรียบร้อยเลยฮะตรงตำแหน่งที่ ที่เราเห็นว่าตัว ตัวเรซินนี่มันแตกออกฮะขาดเรียบร้อยฮะ นี่ฮะ ตำแหน่งนี้เข็มไม่กระดิกฮะกระดิกนิดเดียว ก็อาจจะขาดแล้วเหลือเป็นเขม่าเขม่าอยู่ฮะเนี่ยฮะ ไม่ขึ้นละ เนี่ยฮะสองซี่อันนี้ก็ประมาณสิบโอห์มก็ผิดปกติ นี่ฮะ ขาดเรียบร้อยฮะ อ่านี่ฮะ ชุดนี้ นะซี่นี้ ก็ขดลวดขาด ปกติถ้าเราแกะแกะออกมาแล้วก็ทำการต่อขดลวดเนี่ยมันก็ได้ฮะแต่ว่าไม่ดีฮะ จะให้ดีก็ เปลี่ยนหัวโค้งหัวคอมใหม่พอมีการใช้งานมันก็สึกแล้วฮะ แล้วก็ทำการพันขดลวดใหม่โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปทำการซ่อม แล้วนำมาติดตั้งกันฮะ โอเคนะครับในส่วนของ โรเตอร์ตัวนี้เราเช็คแล้วก็มีปัญหาที่หัวคอม นะฮะมีการช็อตไหม้ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ขดลวดชุดนี้กันนะฮะ เป็นสเตเตอร์ ดูว่าขาดไหม ก็ใช้สายไฟเส้นหนึ่ง <coughs> นะครับตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสองขดเนาะซ้ายขวา อ่ะ ลองดูคู่ซ้ายก่อน ลองเช็คดูเนาะว่าตัว ขดลวดขาดไหมมีการช็อตลง ground ไหม อ่ะอยู่ประมาณ หนึ่งโอห์ม เนาะก็ไม่ขาดถ้าฝั่งซ้าย คราวนี้เช็คลงกราวเนาะ อาร์ คูณ สิบ เค ฮะ ปรับขึ้นไปเลยฮะแตะที่ตัวโครงเหล็ก เข็มจะต้องไม่กระดิกแม้แต่น้อยนะฮะ อย่างนี้ถือว่าด้านนี้ใช้ได้ฮะไม่มีปัญหาฮะ โอเคครับหลังจากนั้นมาดูฝั่งขวากัน ฝั่งขวาฝั่งนี้นะ ก็จับมาที่ก็ได้ที่ตัวแปลงฐานนี่ก็ได้ฮะเพราะว่าขดลวดมันวิ่งถึงกันอยู่ละ แล้วก็ทำการเช็ค กับผดด้านนี้ปื๊ด อ่าตั้ง R คูณ หนึ่ง เค เนาะไอ R คูณหนึ่งนะ ปื๊ด ดูความต้านทานนะเท่ากันไหม ตรงนี้ประมาณสองโอห์ม หนึ่งโอห์มสองโอห์มประมาณนั้นฮะ คืออยู่ประมาณสองโอห์มดูฝั่งนี้นะ เท่ากันไหม สองโอห์มเท่ากันนะ ก็ ไม่ขาดคราวนี้ก็ลองเช็คดู ลงกาวนะ R คูณ สิบ เค ฮะ มีลงกาวไหม ไม่กระดิก ไม่กระดิกนะ แสดงว่าตัวขดลวดสเตเตอร์นี้ยังดีฮะนี่ฮะ โอเคครับ ก็ ดีแล้วก็ ซ่อมเฉพาะในส่วนของ ตัวขดลวดโรเตอร์ฮะ โอเคครับเพื่อน เราก็ได้ทำการซ่อมเจ้าทุ่น โรเตอร์ตัวนี้ละนะทำการพันขดลวดใหม่แล้วก็เปลี่ยนหัวคอม โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบกลับกัน กลับกับที่เดิมเลย ง้างสลักนี้ขึ้นมาหน่อยเนาะเวลาเราใส่มันจะได้ล็อกให้เรา ตรงแปลงฐานเนี่ยฮะ อืมโอเคกลับกลับที่เดิมก็ได้เลยฮะ ให้เพื่อนเช็คดูระยะ แปรงถ่านที่ลงไปกดที่หัวคอมด้วยเนาะว่ามันได้ตรงกลาง เนาะเวลาที่เราตั้งลูกปืนนะฮะ มันจะได้กินแปรงถ่านเสมอกันเนาะ อ่ะ ตั้งใบพัดไปตำแหน่งเดิมก็ฮะ ใส่น็อตล็อกนะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราลองมาต่อน้ำแล้วก็ลองเทสดูหน่อย ว่าไอตัวปั๊มมันใช้งานได้ดีไหม เพราะเผื่อเราซ่อมมอเตอร์ไปแล้วตัวปั๊มมีปัญหาส่งกลับไปกลับมาก็จะเสียเวลา ทางคุณพี่ครับ โอเคครับเราเดี๋ยวเดี๋ยวลองเทสดูเนาะ โอเคครับก็ ใช้งานได้ดีเนาะตัวปั๊มก็ตัดต่อได้ดี ก็ลองนานไม่ได้นะครับพอดีอยู่ในห้องน้ำเป็นละอองน้ำ โอเคครับเพื่อนก็เครื่องก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะ แรงดีฮะ ก็ Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ